แล้วเบิ้งแม่ขอไม่จับคุณค่ะเฮ็ดมาคุณน่ะ
เนี่ยไม่หยังนี่ ไม่ได้หยังอีเนี่ย
โอ้ย รถไปออก
ไม่ได้หยังอีเมีย
กลัวตัวว่ากูแปลงเพศเอาห้าม
โอ้อีเมียเห็นแล้วมันมัน
แต่ว่าแล้วเห็นบ่บาทนี่ ข่อยว่าแล้ว น้องประพาอยู่อย่างนี้หี
ย่านเรื่องว่าโซ ตอนนี้พ่อรักอม
เพิ่นเจิมรถใหม่พอดีนะครับมาถือเงื่อนที่เพิ่นออกรถใหม่
ให้หอมคุณคุณสติ อ่อนแอนนางมาอี
นะครับ ออกรถใหม่ ที่อันนั้นก็ไม่อีกแต่คันนั้นก็ได้สองคันเลยเตี้ย ป้าโทคือล่ำคือรวยเนาะได้ออกรถมี
แม่พอเนี่ย
มีหมอลำมางั้นให้โดยที่บ่ได้จ้างอีก มาโพดมาโพดแต่คนนี่เหรอเนาะ นะครับหมอลำ โอ้เพิ่นฉลองรถสองคันนี่
บอกว่ามันปฏิก็เด่นเด้อจะสร้างเนื้อกันเป็นนุ่มตัวให้พระราชมาถามสี่กูทุกคน
เพิ่นออกรถสองคัน ออกรถนี่สองคันเลย คันนี้ก็เฮือนเดียว บ่แม่น
เอาเต้ยพ่อเต้ยกระถินขึ้นที่น้ำตาล้นบนเสียลำเปา
เพิ่นออกทั้งสองคันเลยนี่นี่ก็แม่นลูกเพิ่น แม่นสองคันทั้งหกล้อโอ้ยเข้าเจ้าแม่ อืม
โอ้ยบ่เป็นบาล่ำประวานอุ่นตาบ่ไปเห็นดู
ฟังล่ำเตะ มาฟังล่ำเตะ
แม่น
ล่ำเป็นปะ
บัว
อันนี้ก็มาฟังล่ำเตะครับ
แม่น
ซื้อหยังเนี่ย ฮะ ซื้อหยังผู้บ่าวซื้อหยัง
บอกเพิ่นได้สิว่าไหนนั่น
ผู้บ่าวซื้อหยัง
ฮะ
ผู้บ่าวซื้อว่าจังได
ตัวหาตัว
ฮะ
ตัวหาตัว
ว่าจังไดกูยัง
ตัวหา
นัดโทรหา
นัดโชว์หา
แม่น
นามสกุล
โอ้เตะ
เฮ้ยเฮียอยู่ทั้งคน
เห็นทั้งคน
แม่น
แกบวกฉันเท่ากับเพื่อนกันแม่นบ่โอ้อันนั้นหมู่กันตินั่น
แม่น หมูหา
หมู่หา
อันนี้อันนี้มันหมูหาอะไรมันหมูไทย
เต้ เต้นหน้าห้านเป็นบ่นี่
บัวฟังเป็นบ่
บ่ ฟังเป็นอยู่อันนี้ก็ฟังเป็นเต้
บัวมันยันเต้นบ่เต้นมันยันเต้นอยู่ยันมันกัน
โอ้นี่ไล่นี่เต้นเจ๊งเต้
เอ้ยนั่น
โอ้แน่นอนเดี๋ยวเธอจะเบิ่งเพิ่นเต้น เอามื้อนี้ฉลองรถใหม่ติละ ครับ ออกจากขั้นก็เดือนนี้ขึ้นได้ยินข่าวว่าออกรถหลายขั้นแท้
ออกสองคันครับ
สองขั้นรถขั้นขั้นเด็กปิกอัพก่อนเต้
แม่นครับเตรียมก่อนครับ
ปิกอัพกับคันนี้เนาะ บ้านนี้หยังก็บ้านเฮาเนี่ย
บ้านนายมครับ
บ้านนายม เฒ่าแก่รถชื่อว่าไหนเนาะเฒ่าแก่รถเฮานี่
ชื่อว่าจุนครับเสียจุนครับผม
จุด รับจ้างขนดินเตี่ย
ครับ
เอามีเบอร์โทรบ่
นี่ครับ
เอาบอกเบอร์โทรไหมฮะให้เจ้าอยากจ้างขนดิน
ศูนย์แปดเจ็ด
อ่า ศูนย์แปดเจ็ด
เดี๋ยวนะผมจำไม่ได้
อันนี้เฒ่าแก่นุ่ม
ศูนย์แปดเจ็ดสี่สามแปดสามเจ็ดสามแปดครับ
เจ็ดสามแปดเนาะครับเนาะพี่น้องที่เบิ่งทาง
ครับผม
YouTube นะครับทางช่องหัวหน้าน้อยก็คือว่ามื้อนี้เป็น มือสันมันดีเพิ่นฉลองรถเพิ่นนะครับ
ครับ
ออกมาใหม่ๆซิงๆครับหกล้อมื้อนี้ หมอลำเพิ่นมาหาอยู่น้ำบ้านก็เลยเป็นโอกาสเอาเล่นมองเดียวนี่ละ
ครับ
เอาหน้าบ้านนี่ละเป็นสิริมงคลให้ครับผู้ออกรถใหม่เนาะ
ครับ
ครับขอให้ร่ำให้รวยหลายๆนะครับ
ป่าดูบอนป่าขวาคุยแจงเนี่ยก็วางจ้ะ
เดี๋ยวเปิดเลยเดี๋ยวไอ้รับผิดชอบ
ป่ากะยังอีมอยลองลอยไปนำน้ำมือ มาไปแม่แม่ มึงจะไปนั่งหยังอยู่ปัว มาพี่มาพี่ เออมาพี่พระจ้างแล้วพระนามแม่มาพี่กลับไปเสียเงินดอกมา เสียเนี่ยตะคาติบ่ละ
เจ้าภาพเพิ่นจ้างแล้ว จ้างง่ายจ้างน้ำขังข้าง
ว่าใจเราว่านึงนั่นมันนี่
เพิ่น
ไปกันเงี้ยหีหมอยนั่นแล้ว ล่องลอยไปตามน้ำ
ขนาดน้ำมันจะแจ้งลูกจากก้อนป่าผ้าพัดประจักษ์ตาแลมอง จ้องกระตา เป็นมาจอ มองพระจันทร์ไว้เนียมนิ่มพักก่อนป่อเนียนพ่อปะนงเงินป่าลงน้ำกระบอกปาน แม่หยังก่อนละแม่
อีเมียอีเมีย
แล้วเบิ้งแม่ขอไม่จากคุณค่ะเฮ็ดมาคุณน่ะ
ไป เมียไม่หยังนี่ ไม่ได้หยังอีเมีย
โอ้ย รถไปออก
ไม่ได้หยังอีเมีย
น้องเฮียละวัน
กลัวตัวว่าแปลงเพศแล้ว
โอ้อีเมียเห็นแล้วมันมัน
ไปว่าแล้วเห็นบ่บาทนี่
มัน โอ้
ไปว่าแล้ว
ของแท้
น้องละพาอยู่อย่างนี้หีฮ่าฮ่าฮ่าอยู่เข้ากระบือหีแล้วนั่น
เอ้ย มันของแท้เลย
นั่นเป็นจังไหน
นี่กับพายุตลาดหัวนี่แหละ
พาอยู่ตลาด
อันนี้อยากเห็นสิ อยากเห็นอยู่สิ
เป็นจังไหนเป็นนี่แม่
อยากเห็นมั้ง
จะเห็นไปบาทนี่
บาดนี้ว่าวันก่อมาไก่ปอผู้พังก่อนขอตัดร้อนนอนปลายงาดวงสูงเทิง เอาไว้สมคุณค่าสาตาที่จ้างใบ เสี่ยวเรื่องในนิยายมาโอลำกะยอมได้กว่าย่านเรื่องว่าสูง ลำนิยายไกลเรื่องเอาเรื่องเก่าออกมาแสงแสดงเป็นบทนิยายภายในไปตามเรื่อง ต้องมีเมืองต้องมีด่านนั่นความจริงให้คนเบิ่ง ซุ่มเป็นฟังนั่งต่ออย่าใจร้อนก่อนแสดง พี่น้องเอ๋ย มาพาผลแรง
ไปไป
เอาเด็กร้อยบ้านใดนี่แม่
ไป มันว่าเราใส่
สุมามึนเสียนี่
มันลูก มาน้ำกันวะเนี่ย
หัว
มาน้ำกันว่าลูก
เด็กน้อยมึนจำนี่พ่อใหญ่แหงมึนขากแน่
โอ้ย ก็เหมือนซ้ำนี่ล่ะผู้ใหญ่ก็เหมือนซ้ำนี่
ยับไปนะคะพี่ขาหนูหนูที่ตกลงนี่
โอ้ยไก่จะแจ๊บไปอีกแล้วอีกสองเที่ย
แห่งคำมาตัวใดแห่งเดียวเฮ็ดจังไรฮะนี่
เอา
เบ้าลินเด้อค่ะเด้อ
เขาว่าไป
หยอกเจ้าลินล่องใจเจ้าเบิงมันสิเย็นจังน้ำหรือจะห้อนขี้ทานไฟเพิ่นว่า
ใจห้อนอยู่
ใจห้อน
เออ
นี่ก็ไปโดดน้ำจ้ะฉัน
ฮะโอ้ น้ำบ่มีแล้วอยู่นี่ที่ไปอาบกับบ่มีบ่ เดี๋ยวหาน้ำดอกก็มีเอา
สมมุติน้ำไปตามท้องเลี้ยงได้อีแม่ผู้ขาในชื่อว่าแม่ไงท้องสา
เออ ว่าไป ให้เราล่ำโอ้ย
ยายท้องสาเป็นนายผัวตายป่าหาปีผ่านป้า
โอ้ยเบิ่ง
แต่ลูกน้อยไว้
โอ้ยเบิ่งดีๆมึงสิเบียด
ไม่หยังล่ะ
โอ้ยเบียดฝา
โอ้ยคุณพี่ขายจะสอบมาล่ำไหลแน่พอ ถ้ามาล่ำล่ำแน่
เออกันรับไปตัวบ่ได้ว่าเอาว่าไป
โอ้ยสมควรแล้วนี่ล่าได้ปะเนี่ย
โอ้ย สิล่ำล่าจังได๋บ่
ก็สร้างเจ้าสอกให้ลูกก็สิล่านนะ
บ่ทันได้ล่าอยู่เนาะโอ้ย
ให้เราล่ำให้เราล่ำจะสอแล้วเราหลงก่อน
จังได๋สิล่ำล่า
ค่ะพี่น้อง
เออ
ใบสมมุติท่านอย่ามาจับอย่ามาพี่
ตัวว่าหน้าตา
ยับบ่ได้ผัวหน้าไปเอาของ
ไปเอาความก็ว่าเป็นอย่างดอกมาพี่รถเจ้าขี้แค่นั้นมันเล่นยุบผู้เดียวนั่นแหละ
สม
เอาหีบล้ำเว้ย
เอาว่าสมมุติเป็นลูกไผ่คนนี้นี่
โอ้ยไปอยู่ไผ่อยู่นี่ก็ได้คือเก่านั่นล่ะ
ถ้าอยู่นั่นมันมีอุ้มดอกขี้ว้าย อย่าจับแต่น้องขวาไรต่อพ่อมันจะยุบ
สมสมบูรณ์น้ำตาทองยัง นิ่มดีง่ายดี
ให้เพิ่นล่ำให้เพิ่นล่ำ
นี่โอเคเอา เอาว่าไป ฮะ
จ้าจ้า
ผมเอาแซวหัวหน้ามาในช่วงเดียวกันบ่ครับ โอเคครับโอเคขอบคุณครับ แม่แล้วหัวหน้าก็มีสติแต่ว่ากินเบียร์ป่ะ ผมเลี้ยง รู้ว่าผมยังไง
สนทนาจมเบาเป็นเชิงราวน้อปรึกษา ปัญหา ในครัวเรือนวุ่นวายบ่มีสิ้น อยากมีกินมีใส่ ในสถาน บ้านเฮา อยู่ การพนันสิสิงสู่ ความขาดแคลนสิแล่นข่าว มันสิวุ่นดอกวุ่นวาย ท่านว่าชวนผู้ร้ายญาติแยงน้อเอาของ คนเงินทองก็ยังเหลือ เสื้อนอนหมอนไว้
เดี๋ยวครับเพิ่น
เจออัคคีไฟไหม้ดินดอนก็ยัง อยู่
เนี่ย
ไปมัวเมาสมสัว
ไอ้พวกยังกระจ้างแล้วเด้อ
อยู่ น้ำหวยบอกใคร บันไลแท้แม่แน่นอน เอ้ย พี่น้องเอ๋ย ถ้าก็ได้รถกำลังมารถหมอลำกำลังมา ผู้หนาผู้หนาเห็นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเองดอกไอ้จ้าสิไปเองดอกเออ เดี๋ยวสิไปเอง มันยังหอนยังเอาอยู่ เอาคักมือนี่ เมื่อวาน ปล่อยเต้าดำกา
ครับอีแม่ ป้าตากล้องก็ได้
ทั้งสวนลาหัวปล่อยเลี้ยงขอบคุณหลายนะคะ
ตากล้องก็ได้น้ำเพิ่น
อดเสพียนเอาสนอยู่สองคนบ่เคยวาง ผัวเพียงต่างแล้วพลันพากันไม่ต่างหาตัวทั่วแต่ บ่ว่าฝนว่าแรงสองคนแข็งได้ทนอดพยายามบ่มีรถให้นายเขียวรวย เอาหัวควายเข้ามาเลี้ยงอยู่ทั้งเทียงผัดเม่นกายผัวเมียเอากัน
คือนางฟังดีแท้ ม่วนอยู่ติยาย
แล้วม่วนอะม่วนอยู่
เป็นลำม่วนอยู่ติแม่ มักบ่พ่อใหญ่ มักฟังอยู่ติหมอลำบ่ได้ฟังหมอลำหล่นไปแล้วจักปีจักศาสตร์แล้ว
เออแม่นอยู่
อันนี้มีแต่จะแม่นหมอลำเนาะ อันหมอนั้นแม่นหยังติบ่ติ โอ้เพิ่นคือลำคือรวยได้ออกรถออกล่าหลายคันเนาะ เงินเงิน
สองขั้นเดียวเดียว
สองคันเดือนเดียวติ เพิ่นเลยจ้างซะบ่ได้เลยบ่ได้ย่างว่าบ้านซะหมอลำ เอาเฮาก็อาศัยอานิสงส์นำเพิ่นน่ะเนาะได้ฟังคือกันล่ะ